ครับผม สวัสดีครับ พ้อผมคือเก่านะครับ กับบ่าวแก๋งนะครับ กับเช้านี้เนาะ บ่ได้พ้อกันโดนแล้วนะครับ โอ้ บ่ค่อยได้ อันนี้นะครับ ถ่ายคลิปเนาะ ยุ่งอยู่ครับ ว่าหั่นนะก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ กะเช้านี้ก็พ้อกับผมคือเก่าครับ กับบ่าวแก๋งครับ บ่าวแก๋งนะครับ กับช่องบ่าวแก๋งชาแนลนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ บรรยากาศนะครับ หลังจากฝนที่ตกนะครับ มาสองมื้อครับ ฝนตกครับ นะครับ ข้างหลังว่า นี่บรรยากาศเริ่มเขียวขจีขึ้นมาอีกแล้วครับ มีน้ำมีหยังแน่ล่ะ ครับผม ใส่ลอบไว้นะครับ ใส่ลอบไว้อยู่ในสานะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าสิได้บ่นะครับ ปลานะครับ ปลาในสาก็มีอยู่นะครับ ผมก็เลยใส่ลอบไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ มันหมานะ ผม นี่บรรยากาศในสา ตัวนี้สิเป็นในหม่องนี้มันสิตื้นนะครับ สา น้ำมันบกนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ มันจะมีสองพักนะครับ ตัวนี้สิพักข้างบนนะครับ มันตื้นนะครับ น้ำก็เริ่มมีแน่ล่ะนะครับ นี่ ตัวนี้มันสิเลิกนะครับ นี่ นี่ผมใส่ลอบไว้นะครับ นี่ผมใส่ลอบไว้สองหลังนะครับ นี่หลังหนึ่งนะครับ ผู้หลังหนึ่งผมใส่รัดไว้ครับ รัดปลาขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิมีปลาบ่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม เลยครับ นี่หลังแรกนะครับ สุดยอด โอ้โหครับ สุดๆ ครับผม เยี่ยมเลยนี่ครับ โอ้ย นะครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่กิโลนะครับผม ใส่ไปสองหลังนะครับ เรียบร้อยครับผมปลาเก่ามันหลายนะครับในสานี่คือสาบริสูบนะครับสาบริสูบมาหลายปีแล้ว ปลาเก่ามันหลายนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่ตัวนี้เขาครับ นี่ ต้องเอาปลาข่อ เพราะว่าปีนี้ว่าสิเอาพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ มาลงนะครับ ปีนี้ว่าสิเอาพวกปลานิลปลาตะเพียน ปลาในพวกปลานี่พวกนี่แหละครับ สิเอามาลงนะครับ แทนปลาพวกนี้เนาะ ว่าสิเอาปลาข่อออกนะครับ ปลาข่อมันเหลือหลาย คันเอามาปล่อยเดี๋ยวมันสิกินครับ ก็ต้องเอาปลาพวกนี้ออกนำแน่นะครับ อย่าให้มันหลายเกินนะครับ ใส่ไว้แล้วฝนก็ตกมาพอดีเลยครับ ปลาก็ขึ้น เรียบร้อยครับผม นี่ครับ เอ้ย นี่นะครับ ผลงานครับ พอแล้ว นี่ครับ โลกว่าไปละ 2 โลไปแล้วครับนี่ นี่ครับผม กะเช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ได้กับข้าวแล้วนะครับ ได้กับข้าวเช้าแล้วครับ กับข้าวพุ้นละ ผมว่าเช้าแล้วครับ ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวแลงง่ายพุ้นละ เนี่ยนะครับผม ใหญ่ๆ เลยครับผม นี่ รุ่นนี้ในสระยังเหลืออีกนะครับ ยังมีอีกหลายโตอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่แหละครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กับช่องบ่าวแก๋งชาแนลนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับผม กะเช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม มันหมานนะ นี่ครับผม นี่ <coughs> ครับผม อ่ะ เนี่ยครับ เหลืออีกหลายนะครับ เหลืออีกหลาย ครับผม ใส่ไว้คือเก่าครับ ถูหลังหนึ่งนะครับ ใส่ไว้สองหลังนะครับ นี่ครับผม คันหม่องใดมีห้วยมีหนองนะครับ ใส่นี่ถืกดีนะครับ ปลาช่วงนี้ ปลามันเข้านะครับ เข้าฝั่ง เข้าหาวางไข่นะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ แถวใดมีห้วยมีหนองนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ มาแน่นอนครับ โอเคครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ